ภายใต้ความคุ้มครองของพระแม่ ในสถานการณ์เกี่ยวกับภัยพิบัติปัจจุบันนี้ เมื่อทั่วโลกเป็นเหยื่อรับความทุกข์และความกังวลใจ พวกลูกขอหลบภัย ภายใต้ความคุ้มครองของพระแม่ พระมารดาของพระเจ้า ข้าแต่พรหมจารีมารี โปรดหันพระพักตร์อันเมตตามาหาพวกลูก ท่ามกลางการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนานี้ โปรดปลอบโยนบรรดาผู้มีจิตใจว้าวุ่น และเศร้าโศก ถึงบรรดาบุคคลที่พวกเขารักที่เสียชีวิต และบางครั้งถูกฝังในวิธีที่ทำให้พวกเขาเสียใจสุดซึ้ง โปรดอยู่ใกล้บรรดาผู้ที่ดูแลคนที่เขารักที่เจ็บป่วย และผู้ที่ไม่สามารถอยู่กับคนที่เขารัก เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อ โปรดประทานความหวังแก่ผู้ลำบาก เพราะความไม่แน่นอนของอนาคต และผลตามมาด้านเศรษฐกิจและการงาน ข้าแต่พระมารดาของพระเจ้า พระแม่ของลูก โปรดวิงวอนพระเจ้า พระบิดาแห่งเมตตาธรรม ขอให้ความทุกข์ยิ่งใหญ่นี้สิ้นสุด โปรดประทานความหวังและสันติสุขให้ปรากฏใหม่ โปรดวอนขอพระบุตร เช่นเดียวกับที่พระองค์ทรงทำที่เมืองคานา เพื่อครอบครัวของผู้ป่วยและเหยื่อได้รับความบรรเทา ให้เปิดใจและไว้วางใจในพระองค์ โปรดคุ้มครองบรรดาแพทย์ พยาบาล บุคลากรทางการแพทย์ และอาสาสมัคร ผู้อยู่ด่านแรกเวลาฉุกเฉิน ผู้เสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยผู้อื่น โปรดเสริมกำลังแก่ฮีโร่ ให้พวกเขามีพลัง ใจดี และสุขภาพดี โปรดใกล้ชิดบรรดาผู้ช่วยเหลือผู้ป่วยทั้งวันทั้งคืน บรรดาพระสงฆ์ผู้เอาใจใส่อภิบาล และซื่อสัตย์ต่อพระวรสาร โดยพยายามช่วยเหลือและให้กำลังใจทุกคน ข้าแต่พระนางพรหมจารี โปรดส่องสว่างจิตใจของบรรดาชายหญิง ผู้เกี่ยวข้องกับการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ ให้ค้นพบการแก้ไขที่มีผลดี เอาชนะไวรัสนี้ โปรดสนับสนุนบรรดาผู้นำประเทศด้วยปรีชาญาณ ความห่วงใย และความมีใจกว้าง พวกเขาจะได้ช่วยบรรดาผู้ที่ขาดสิ่งจำเป็นพื้นฐานของชีวิต และวางแผนการแก้ไขทางเศรษฐกิจ และสังคม ด้วยการมองระยะยาวและความสามัคคี ข้าแต่พระนางมารี โปรดกระตุ้นมโนธรรมของพวกเขา ให้สามารถใช้กองทุนด้านพัฒนา และสะสมอาวุธ นำมาใช้จ่ายเพื่อส่งเสริมการวิจัยที่มีประโยชน์ เพื่อป้องกันภัยพิบัติแบบนี้ ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ข้าแต่พระมารดาที่รัก โปรดช่วยพวกลูกให้ตระหนักว่า เราทุกคน เป็นสมาชิกในครอบครัวใหญ่เดียวกัน ตระหนักถึงความสัมพันธ์ ที่เรารวมให้เป็นหนึ่ง คือรู้สึกว่าเป็นพี่น้องกัน และสามัคคีกัน เราสามารถช่วยเหลือบรรเทาสถานการณ์มากมาย ของความยากจน และขัดสน โปรดให้พวกลูกมีความเชื่อเข้มแข็ง บากบั่นในการรับใช้ มั่นคงในการภาวนา ข้าแต่พระนางมารี ความบรรเทาของผู้ประสบความลำบาก โปรดโอบอุ้มพวกลูกทุกคน ที่กำลังประสบภัยพิบัติ โปรดภาวนาเพื่อพระเจ้าทรงกางพระหัตถ์ทรงฤทธิ์ ช่วยพวกลูก ให้พ้นจากโรคระบาดน่ากลัวนี้ เพื่อชีวิตกลับคืนสู่สภาพสงบสุขปกติ ข้าแต่พระแม่ ผู้ฉายแสงในการเดินทางของพวกลูก เป็นดั่งเครื่องหมายแห่งความรอดพ้น และความหวัง พวกลูกวางใจในพระแม่ผู้เมตตากรุณา ผู้โอบอ้อมอารี มารีพรหมจารี ผู้มีพระทัยอ่อนโยน อาเมน